คาร์เชอร์สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอแกะกล่องตัวเครื่องฉีดน้ำขนาดเล็กรุ่น K MINI ของ Karcher นะครับ เมื่อคุณลูกค้าได้สินค้ากลับไปที่บ้านแล้ว แกะกล่องออกมา อุปกรณ์และตัวเครื่องภายในกล่องจะมีอย่างที่เห็นนี่ครับ เริ่มจากเอกสารที่เป็นใบรับประกันนะครับ เรามีเอกสารที่เป็น hard copy ให้หนึ่งชุดนะครับ แต่เพื่อความสะดวกครับในการจัดเก็บข้อมูล รบกวนคุณลูกค้าเข้าไปลงทะเบียนรับประกันสินค้าในเว็บไซต์ของ Karcher นะครับ คู่มือการใช้ครับสำหรับภาษาไทยจะอยู่ในโหมดที่เป็นหน้าท้ายที่สุดนะครับ ของตัวคู่มือครับ มาดูอุปกรณ์กันบ้างครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งคือตัวเครื่องครับ ขนาดกระทัดรัดครับ เล็กๆ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านหน้าครับ ท่อทางน้ำเข้าและน้ำออก อยู่ด้านข้างครับ ส่วนสายไฟมีจุดที่ม้วนเก็บอยู่ตรงฐานเครื่องครับ สายฉีดแบบ soft flex นะครับ เป็นสลักเชื่อมต่อสวมเร็วทั้งสองข้างครับ ระหว่างตัวเครื่องและตัวปืนฉีด ถัดมาปืนฉีดครับ รุ่นนี้ออกแบบปืนฉีดให้เป็นแบบสั้นครับ จับถนัดมือนะครับ พร้อมกับตัวล็อกไกปืนที่ด้านท้ายครับ ไม่ใช้งานเปิดออกมานะครับ ถ้าใช้งานผลักกลับเข้าไปเพื่อบีบไกปืนครับ ด้านล่างจะเป็นจุดที่เสียบสายฉีดนะครับ ด้านหน้าจะเป็นจุดที่เชื่อมต่อหัวฉีดครับ ถัดมาข้อต่อระหว่างปืนกับหัวฉีดครับหนึ่งท่อน และหัวฉีดหนึ่งท่อน เป็นหัวฉีดแรงดันสูงที่ปรับแรงดันได้นะครับ ชุดทางเข้าน้ำครับ ข้อต่อสวมเร็วตัวผู้สีดำ ข้อต่อสวมเร็วสีเหลืองตัวเมียครับ และกระเป๋าใส่อุปกรณ์ทั้งหมดของตัวเครื่องครับ มาดูการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเข้ากับตัวเครื่องนะครับ อุปกรณ์ตัวแรกครับ ข้อต่อทางน้ำเข้าที่เป็นข้อต่อสวมเร็วตัวผู้และตัวเมียนะครับ ตัวผู้ติดตั้งเข้าด้านข้างของตัวเครื่องที่เป็นเกลียวสีดำนะครับ ส่วนข้อต่อสวมเร็วสีเหลือง ติดกับสายยางน้ำที่บ้านนะครับและนำปลายสีเหลืองมาเสียบเข้ากับตัว เครื่องที่เป็น ข้อต่อสวมเร็วตัวผู้ครับ เวลาใส่ดันเข้าไปเลยครับเวลาถอดออกสไลด์ปอก ของข้อต่อสวมเร็วออกทางด้านหลังแล้วดึงออกมาได้เลยลักษณะนี้ครับ ส่วนการ ต่อสายครับสายฉีดนะครับที่ตัวเครื่องจะมีตัวล็อกสายฉีดสีเทาๆง้างขึ้นครับ นำปลายด้านหนึ่งของสายครับ เสียบเข้าที่ตัวทางเข้าได้เลยครับ สายทางทั้งสองทั้งสองข้างครับขนาดเท่ากันสลับใส่กันได้ครับไม่ผิด ดันเข้าไปครับแล้วกดล็อกลงมา ส่วนปลายสายฉีดอีกด้านหนึ่งนะครับเข้ากับที่ตัวปืนครับ ใช้ไขควงปากแบนแซะ เพื่อเอาตัวล็อกออกครับหลังจากนั้นเสียบสายเข้าไป แล้วเสียบตัวล็อกตามกลับเข้าไป ที่ช่อง ลับ กดให้ดังแกรกครับสายก็จะอยู่แล้วนะครับ ส่วนวิธีการเชื่อมต่อตัวก้านฉีดและหัวฉีดนะครับ ปืนฉีดก้านฉีด ดูแนวล็อกให้ตรงกันครับ ใส่เข้าไปดึงเข้าหาตัว หมุนทวนเข็มนาฬิกา ถ้าต้องการจะเอาออกดึงเข้าหาตัวหมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อถอดออกนะครับ บริเวณนี้จะมีเกลียวครับ ให้หมุนเกลียวให้มาชิดตัวปืนครับเพื่อความแข็งแรง ในการใช้งานครับ ที่หัวฉีดครับ ดันเข้าไปดึงเข้าหาตัวแล้วหมุนทวนเข็มครับ บริเวณด้านหน้าคือหัวฉีดแรงดันสูงที่ปรับแรงดันได้นะครับ การถอดอุปกรณ์ครับและการจัดเก็บนะครับ ถอดหัวฉีดออก หมุนเกลียว ถอดก้านฉีดออกครับ เอาไขควงแซะ ถอดสายฉีดออกครับ ประกอบตัวล็อกกลับไว้ที่เดิมนะครับ ถอดสายฉีดออกจากตัวเครื่องครับ นำกระเป๋าเก็บอุปกรณ์ครับ เสียบที่ด้านหลังจะมีจุดเสียบอยู่นะครับ จัดเก็บสายฉีดให้เป็นขดเล็กๆประมาณนี้ครับ สวมลงไป ปืนฉีดครับ การฉีดและหัวฉีดครับ เรียบร้อยครับ ครับและนี่คือทั้งหมดของเครื่องฉีดน้ำขนาดเล็กรุ่น K MINI ของ Karcher ครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ